วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหก นาที ราคาปรับลด ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ทองคำแท่งสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึงรับซื้อ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึงรับซื้อ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ขายออก แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองคำแท่งครึ่งสลึงรับซื้อ สี่พันหกสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก สี่พันเจ็ดสิบห้า บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึงรับซื้อ สามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ขายออก สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาทองคำต่างประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้ง